เพียง หลาย เด เพียงเท้า ก่อน ที่ตอนเจ้าอยู่เป็นคนนอ พ่อแม่นอ เคยอาศัยแทง หากต่อกันตะพอง มัว เคยได้อาศัยช่วยการงานได้สร้างก่อ ทำแรงมา มี แม่พอ ทำแรงมา มี แม่พอเคยกินป่าห่วมถ้วยได้กินกล้วยว่าห่วมเครือ นับแต่นี้ลงไปนะ บ่มีมือสิกลับมา คืน มา พ่ออีกคือ เก่า ไทยกะจม ว่าแต่คิดฮอดโอเจ้าบ่มีมือว่าสิเห็นหลอในมือนี้พวกลูกหลาน รับยาสุดอน นั้นสา เมื่อในญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งกองพลา ส่งไปหาดวงวิญญาณให้อยู่สุขสบายบ้าง ให้มวลปัจจัยเพิ่นกำวาน พร้อมวัตถุไทยทานอันเป็นของทุกสิ่งสิ้นทวินให้ว่าใส่มือเงินและทองให้เจ้าเอาไปซื้อ จ้าง ขึ้นสู่ ถึงสวรรค์เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ มวลแพพันอาภรณ์ฟูกหมอนเป็นของใส ให้เป็นของมีค่า เป็นบุญญา แปรสภาพให้เป็นของน้อที่ปลวนจะสูญสิ้นขาดเป็นห้องสิ้นและทานอย่าได้เว้นอบายเสียให้นี้ไก่พ่อแม่เอ้ยชาติต่อไปแม่นี้เจียงวัดตะวนเดมุนปีน สาธุเด้อ สาสิมาในภายหน้า อนาคตาเกิดชา ติไม่พ่อแม่เอ้ยให้ได้มาอยู่รวมได้มาเข้าห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นา เฮาได้ห่วมสกุลโกพ่อแม่เอ้ยพยากรรมได้ย้อนโยกจากไปลอกไกล แล้ว ขอ ให้มี ยา แก้ว ขอให้มี ยา แก้ว มา รับเอา ดวงวิญญาณ พ่อแม่เจ้า นั้นไป โส คืนสวรรค์ เด้อ โยม โย อย่ามีสาว ว่าห่วงหลัง พ่อแม่ เอ้ ยนอ นอ นะ อนะโหอ นอ นะ เอานั้น โอกาสนี้เมื่อ พาที สิคง อวยตกวางสาตาสวย เส กุดบ่ายแล้วลักขาศิลาแล้ว โบกมือ โอ้ยไม่เห็นกันบอกเคิงมือกะสิห่างลาป่านอพรนอ นอแม่นอ แต่กะจำเป็นลาบัดแม่เว้นน้ำต้องเฮาทั้งสองชันและทาน โลกคงบอกวงบาน กะคงได้พอผ่านกันดอกนา ถ้าโลกมันกลมจริงฉันคงได้พบทานงานนาหากสิลอโอ้ยบ่แม่นฉันนี่เว่าเล่นตั้งหากว่าด้วยใจจริงพ่อแม่เอ้ยจึงอ้างอิงไม่ใช่ว่าหานใส่น้ำตาลปลายลิ้น นะ เคลือบด้วยศีลหวานด้วยสอยของพระธรรมให้จำเจือเอาไปโลดเจ้าหัวลูกดีบ่อยเสือให้ถือไว้นั่นใส่ใจ ให้เจ้าจำเจือไว้ เจ้าหัวลูกผู้มาสอนเด้อแม่เด้อน้ำมาก่อนพระมหาสุพรรณ กะบอกไก่กันลาม นะเวลาใกล้จวนจอ ลา การเหินนอ พอกันไม่ฉันพระมหาสุพรรณยงให้จำเจอไว้วันหน้าหาพบกัน จังว่ามือนี้นั่นบ้านอยู่นั่นกะเหินห่างคนหลายแก่อีแม่เอ้ยกุตตากาหนองลึงนั่นบ่ไก่กันซ้ำนะหาเจ้าทำบุญสร้างที่หลังจังทรงข้าว เจ้าหัวลานกาสิเรียบฟางเป่ามา ที่ซอยกะโยง นะโอกาสดี วันนา ออกพรรษา งวดนา เจ้าหัวโลกสุพรรณ สิมาเทศให้ฟังใหม่ เมื่อนี้ขอขอบอกขอบใจ เดินกายมทุกทาน ที่ฟังแล้วนะ ขอสุข โอ้ เดิมนะตอน นี้ ท่านสิอวยพร ให้ สารทา ให้ผู้ทำชอบประกอบท่านไว้แล้วฉันสิให้ส่งพร นะอายุนั่นให้เจ้ายืนเย้ามันสารพันคำลวง สัพพของ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอันน้อยใหญ่ทั้งปวงมีปวดหัวปวดท้อง เป็นกะล่องจ้องแจ้งแหงหน่อยให้คอยหาย โอบาภัยพยาไทยขอให้ห่างแสนวา ที่ หายอยู่โก ตุสัพพทา บุญจงมา เป็นกำแพงแข็งคือ เฮ็ดแวระวังเป็นหลักการ นะ อันละวันนานานผิวพรรณให้พ้นพ้องเนื้อให้นวลดังแป้งเสียงเว้าให้แจ่มใส อันว่าไฟหรือฟ้าอยู่น้ำหนา น้ำตาขาโป่งแข็งกิ้วให้กลมเลียวของสวย คือกล้วยเจ้าทอน ม นะสุขานั้นให้เจ้าสุขเลิศล้ำอย่าต้อยต่ำตกทุกข์ให้เจ้าสุขทั้งกาย ให้สบายทั้งใจนั้นพองใสทั้งเนื้อสุขให้ลายเรือโล เมือง คนอย่ามี ท้อ สุขก็ให้มีมากสักก็ให้มีเกินเงินก็ให้มีพอ ทำให้อ่อนเน้นนำแขนเจ้าหมู่เดียว พลังนั้นขอให้บุญกอบเกี่ยวเจ้าน้อมเหนียวพันธนา ให้กำลังเจ้าแข็งให้เหือเห็นเจ้าหานนะคือ สีคำฐานะ ลูกไผ่ผ่านสร้าง นะคือจังนงเย้าลา วิสา พาหน่อยนอ ขอให้ พรทั้งสี่ข้อ จงนำทาง เจ้าสุขุน นะเจ้าสุขุน โอ้ นอ หนึ่งนะสาธุเด้อ ขอให้ปราศ จากเว้นสรรพสิ่งแนวใดอันตรายเว้นภัยอย่าเกี่ยวบนมาไกล นะขอให้คุณยมได้รวยลูกโคสู่ยาง ทางเขา ให้เต็มตาง เงินก็ให้เต็มเป้ากระเป๋าเจ้าให้เต็งตึงให้มันแตกอยู่ตึงตึงมีตั้งแต่ใบแดงแดงเจ้าสิแปลงหาเงินจงเจริญไปนาหมดคณะชาวเสือครัวเฮือนอย่ามีโศก ให้เจ้ามานให้มีโชคโศกสวัสดิ์ทุกท่านให้ผ่านล่างเจ้าหมู่เวน นะขอ อำนาจคุณพระพุทธรัตน์จงสิงอยู่ ลงปลุกเสกเป่ากำหม่อมและจอมขวัญ เป่าให้โยมมีความสุขหมดทั้งมวลอย่ารีบด่วนดับชีวาอายุยืนแม้นท่านหวังสิ่งไหนในดวงจิต เนี่ยหลงซ้ำ หมู่มารอย่ามาจนให้ท่านพ้นความทุกข์ประสบสุขทุกท่านเลยขออำนาจคุณพระพุทธรัตน์เป็นชัดการ ให้ทุกท่านจงพินโยสโมสรนิราชทุกข์นิราชโลกสถาพรเกียรติขจรเรืองยศหมดทั้งมวลแม้นท่านหวังสิ่งไหนในดวงจิตจงสำเร็จด้วยบุญคุณกุศล ทั้งหมู่มารอย่าผ่านมาจลาจนให้ท่านพ้นความทุกข์ประสบสุขทุกท่านเอิญเจริญพร ตอนท้าย สุขสบายทุสุทานฉันขอลา ทุกท่าน ขันไปแล้วโอ้สุขคน นะสุดท้ายนี้ หลานขอหยุดสต็อปนิ่งวิ่งมา มากกันนั้นพอ ไฟสีแดงสัญญาณมา กะว่ากะพอกะจอกะจวนกะสุมกะสวนตอนท้ายนะเอวังทีตอนนี้ขอ ลา โยม พ่อ โยม แม่สุขีเด้อพี่น้องกะโยมเจ้า ผู้สุคน นะสวงสาเด้อ ผู้ความ สาว สาวสาเด้อ ผู้เจ บป่วย สาธุเอาแม่แม่ เถือกสาเด้อผู้ซื้อหวย อันนี้ก็ได้บอกยากสาธุดังพร้อม แนวเพิ่นมัก รวยสาเด้อเด้อเพียนนอ กายมเจ้า นะ คู่ นะ สุโข โอ้ โอ้ยนอ เด เอวัง อ่ะพอสมมาพานควรแล้วแม่เนาะ สิบโมงห้าสิบห้านาที ออกพรรษาจังฟังไหม เพิ่นม่นไปแล้ว
โอ้ย ละบุญเอ๋ยบุญคุณล้นทางสองคนพ่อกับแม่ได้ละนาย เมื่อบัดนี้ให้คิดเห็นแล้วแน่ยามเท่าแก่ไปบ่ได้ อย่าไป อยู่ผู้เดียวเด้อละนาย โอ้ยนอน โอ้ยลันนาม เมื่อบัดนี้บุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมันหนักยิ่งกว่าผู้พาม หาแนวได้มาสายกึ่งกันบ่มีได้เองให้ย่อทุนเอาไว้เหนือหัวเนื้อเก่าเกตมวนเพศภัยพยาธิหายสิไม้มางออกทางกาย บูชาคุณพ่อแม่ไว้อย่าไหลลาดอกป่านี้พุ่นแล้ว มันสิมีเว้นนำใส่กำให้พี่มางทางงานการที่เฮาสร้างสิทำมาข้าบอกคองเด้อทางเด้อคือจังมีแนวจองเหตุพอใดกะบ่ได้มันดึงไว้ให้ลายเขิน บ่แม่นว่าสิเอิ้น โอ้ ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ เมื่อบัดนี้บ่แม่นว่าสิเอิ้นหาเพิ่นแต่ยามจน ยามขัดสนบ่เห็นทางจังนบหาให้มาสวยบางคนรวยแล้วลืมท่านมัวทำงานจนลืมว่า ผู้ที่เลี้ยงเฮามาจนมีมือนี่ได้แม่นไผนอบ่จื้อจำ บ่เคยถามพ่อแม่ซ้ำว่ากินอยู่ดอกแนวใด บ่ได้ไปหัวซาว่าแต่โตนั้นงานยุ่งบางคนมัวแต่ไปยุ่งน้ำอบายสายกินเที่ยวเด้อแม่เด้อบ่มาเหลียวเบิ่งผ่านบ่เคยปันปอนสตางลูกคำเอ๋ย ปล่อยพ่อแม่ให้อ้างว่างนอนนั่งรอวันดี ในกว่าปีสิมีมาให้ซื่นสมอยู่สองมือนั่นก็คือวันแม่จังมาแล้วดอกครั้ง หนึ่ง ลูกแม่เอ๋ย โอ้ย โอ้ยมีโอกาสได้ทราบซึ่งแต่วันพ่อต่อหนึ่งปี มาหาเพิ่นในมือนี่บ่แม่นว่าสิมาดน วายแล้วคนฝ้าวหนีป่า ฝ้าวหนีป่าแลนไปหาสุมพากง ตั้งเป็นวงคนแนวแก้มมากินกันจนวันลวงพ่อแม่ห่วงยานเจ้าเมาเหล้าให้หมู่หาม มือสิขึ้นอีกซ้ำกาพ่อแม่ขอลากลับ จกกระเป๋าออกมารับบอกว่าเหลืออยู่สองร้อยแม่ต้องปลดเอา ซอย จำนำเขาเอาไว้ก่อนลูกแม่เอ๋ยพ่อได้ป้อนให้เจ้าให้คืนเยากินสถาน นารู้ตนพวกท่านในปีหนึ่งมีวันเดียวคุณแล้ว ลูกจังเลี้ยวแลมาหวังหายสมซื่นหลายวันคืนที่คอยจอรอเวลาพ่อหน้าอุ่นดอกคำเอ๋ยพ่ออยากหมุนโลกได้ให้วันไกลนั้นมอมา ลองทบทวนเบิ่งก่อนหน้าคนมีค่าในหัวใจคุณแล้ว มีแนวใดแทนคุณทรงนุ่นให้เล่าบางบ่แม่นเอาแต่เงินจ้างหามาวางให้ใส่ใจ คิดเบิ่งเด้อกลัวว่าเฮาสิเติบใหญ่ไผถนอมกลมเกียงโอ้ยคอยเลี้ยงคิดเบิ่งเอาลูกคำเอ๋ย อย่าปล่อยให้ผู้เฒ่าให้เล่าอยู่ตามประสาลูกคำเอ๋ย หาเวลามาฟังเสียงทรงเสบียงให้เล่าด้วยหวังแต่รวยมีเงินล้นสิเวียนบนเข้าไปสู่เป็นลูกอกตัญญู นาโลกาว่าไปบ่มีใดสองสวรรค์ ในสามร้อยหกสิบห้ามือนั้นอย่าหักเพิ่นแต่วันเดียว ให้ดูเที่ยวมาหากันงดงานพาไปเที่ยว พ่อคนเดียว แม่คนเดียว ลูกหลายคนบ่มาไกล สิสอนลูกเขาแนวใดให้เขาได้แนมเห็นปอง ตัวอย่างทำบ่ถูกต้องไผสิย่องดอกว่าดี คิดสาเด้อมือนี่คิดให้ทีในหัวใจคุณแล้วบาดเพิ่นไปหนีป่าสิว่าเสียได้ดี ห้องให้เสสวนลมจนเป็นลมกะบ่อวย ยามพอเจ็บแม่ป่วยหาแนวดีมาฝากตอนอ้อ เอาไปปอน กะบอกคืนเด้อละคำ โอ้ยน้อง โอ้ย ลันนาม ถ้าแม่นฮักในวัฒนธรรม หมอลำภาคพื้นอีสานของเฮาเด้อครับเด้อซอยซับตะไคร่ให้แน่กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออยู่แถวนี้ล่ะเพิ่นสิเฮ็ดให้ว่า Subscribe เพิ่นว่าปลูกใบมะกรูดแถวนั้นล่ะผมผมนี่บ่จักปานใดดอกแต่ว่าถ้าพี่น้อง Subscribe หม่องหันกดไลค์กดแชร์สิได้เห็นผลงานของสินชัยน้อยใหม่ๆมาสิมาป้อนใส่ YouTube ให้พี่น้องฟังอยู่ในช่องของ